โอ้ย
ตำบักหุ่งสู่กิน
เออ บักหุ่งคือกี่ฟงใส่ตา
โอ้ย เฮ็ดหยังกินเนาะ สองแม่ลูกอะเนาะ
ฟงนี้เหรอ
แซ่บแซ่บเด้อ แม่จะบอกเลยว่าฝีมือแม่ บ่ต้องห่วง
เฮ็ดอีหยังกินน่ะ
ตำบักหุ่ง
ก็บอกเด้อว่าตำบักหุ่งเนี่ย
ก็ตำบักหุ่งตั๊ว
โอ้ย แนวอื่นเฮ็ดบ่มีดื้อ เฮ็ดแต่ตำบักหุ่ง แต่เบิ่งไฟกะดังบ่ทันได้ติดอยู่ ฮู้จักบ่ว่าคนหิวน่ะ เฮ็ดเวียกมามีเมียนี่มานั่งถ่ากินอีกติ จั่งบ่ฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้ว มันทั่วมันถ่อเฮ็ดกับข้าวน่ะ เนาะ เมียเนี่ย
พ่อ พ่อสิมาจ่มให้อีแม่เฮ็ดหยัง
ฮะ
หลายเห็นหมู่อีพ่อโพสต์สตอรี่แตกตึมๆ อยู่หั่น เทิงไปกินเหล้า เทิงไปร้องเพลง เทิงไปนั่งข้างเมียเก่าพร้อม
มันแม่นติ ฮะ
ฮะ
มันแม่นอีหลีติ อย่ามาใกล้ๆ กูก่อนน่ะ มันแม่นอีหลีบ่ หน้าทงนั่นแม่นอีหลีบ่ ที่ลูกบอกอยู่เนี่ย โพสต์สตอรี่เนี่ย ไปมาแล้วแม่นบ่ ฮะ
เออ
บัดนี้ทำท่ามาโมโหให้ข่อยเฮ็ดหยัง ฮะ
ข่อยหิวข้าว
อยู่นำเขาบ่ได้กินติข้าวอ่ะ เขาบ่เลี้ยงติ
บ่
อยู่ในวงเหล้าคือกินได้ คืออยู่ได้ คือบ่ว่าหิว ฮะ ยามนั้นมาหิว แม่นอีหลีติแอม
แม่น นี่ นี่ นี่
Yes ว่าแล้ว หืม ยามนั้นส่งมาโวยวายให้กู
แอวกันพร้อม
ฮะ บ่ลงมา ดังไฟให้มันลุกเดี๋ยวนี้เลย นั่งมันจิต ได้ยากคักปานนี้ มื้อใดอะไปหาเล่นหาเที่ยวอะ หืม ให้กูได้สูนมาผัวนี่เหรอ บวชบ่ได้บัดนี้ล่ะ หืม
ไง
หืม
ก็ข่อยสิอยู่โดนบ่แม่นหยังดิ
มีหยัง
เขาเถียงกัน เขาย้องว่าเจ้างามซั่นติเดี๋ยวเนี่ย ก็ข่อยสิได้ถ่าโดนๆ นั่นน่ะ
บักใดนี่เหรอ
หมู่นั่นแหล้ว
บักใดล่ะเหรอ
ย้องว่าเจ้างามคักงามแน่ ใจดีพร้อมว่าซั่น โอ้ ว่าซั่นดอก
โอ้ย
แพ้แต่คำย้องคำหวานเนาะแม่ จำบ่ล่ะเป็นเบาหวานเนาะ
เอาก็แม่งามเนาะ โอ้ย เฒ่า
ฮะ
เขาย้องอีหลีติ
แม่น เขาย้องเจ้าอีหลี
เจ้ากลับไป เจ้ากลับไปเลย เจ้ากลับไป
ห้าคนหกคนย้อง
เจ้ากลับไป เจ้ากลับไป เฒ่าไป กลับไป กลับไป
ยายไรคนงามว่าซั่นเขาว่า
กลับไป กลับไปหาเขา ไป ไป
ไปหาเขาเลยติ
ไปเลยเนี่ยนะ เถียงนั่นข่อยจำเลยเนี่ย ถงเถียงนั่นล่ะ ไป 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 โอ้ย